ท่านข้าวชาวใต้ข้าวเล็กมาเลยข้าวสำคัญกันก็นะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จทรงเปิดห้องสมุดพร้อมปัญญาครับเรือนจำจังหวัดภูเก็ตครับ โดยเมื่อแรแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายนเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดห้องสมุดพร้อมปัญญาณเรือนจำจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้สนับสนุนดำเนินงานตามนโยบายของกรมราชทัณฑ์ทางในด้านการควบคุมและการพัฒนาพฤตินิสัย เพื่อคืนคนดีมีคุณค่ากลับสู่สังคมตามพระกระแส รับสั่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเป็นห้องสมุดพร้อมปัญญาแห่งที่สามสิบเอ็ดครับ
ค่ะห้องสมุดพร้อมปัญญาเรือนจำจังหวัดภูเก็ตก็เป็นแหล่งเรียนรู้ในรูปแบบห้องสมุดรวมสมัยสะท้อนถึงชุมชนเมืองเก่าภูเก็ตเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีการอยู่อาศัยรวมกันของประชากรทั้งชาวไทยมุสลิมชาวซิกและชาวจีนบ้าบาหรือเปรานากันที่สืบเชื้อสายมาจากชาวจีนฮกเกี้ยนซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่และก็มีความสำคัญอย่างมากต่อบริบททางสังคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจค่ะ
ครับภายในห้องสมุดประกอบด้วยมุมความรู้ต่างๆนะครับอาทิมุมเฉลิมพระเกียรติหนังสือพระราชนิพนธ์หนังสือพระราชทานมุมหนังสือทั่วไปกว่า หนึ่งหมื่น ชื่อเรื่องหนังสืออ้างอิงนวนิยายวารสารและนิตยสารมุมสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับและกระบวนการการอ่านสู่การเรียนรู้และการถ่ายทอดผลงานต่างๆอาทิอ่านปั้นอ่านแกะอ่านฉลุอ่านวาดอ่านประดิษฐ์ออกมาเป็นเรื่องราวผ่านโมเดลเมืองแร่คุ้มความรู้เป็นการสะท้อนถึงการเรียนรู้วิถีชีวิตนะครับของชุมชนชาวภูเก็ตดั้งเดิมเพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้เรียนรู้ต่อยอดและก็รักษามรดกวัฒนธรรมของชุมชนครับ
ค่ะนอกจากนี้ห้องสมุดก็ยังได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเล่าเรื่องจากหนังสือพระราชนิพนธ์หนังสือเสียงซึ่งได้รับพระราชทานพระราชานุญาตในการจัดทำหนังสือพระราชนิพนธ์ในรูปแบบสื่อมัลติมีเดียและเปิดให้ผู้ต้องขังฟังบนเรือนนอนส่งผลให้มีจำนวนผู้สนใจยืมหนังสือเพิ่มขึ้นว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาได้เข้ามาให้คำปรึกษาและจัดอบรมโปรแกรมห้องสมุด พี เอ็ม บี นะให้กับผู้ต้องขังในการนำหนังสือเข้าสู่ระบบเพื่อการสืบค้นและการยืมคืนด้วยค่ะ
อืม อืม อืมนะครับในขณะที่เรือนจำภูเก็ตนะครับมีผู้ต้องขังทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คนนะเป็นแดนชายเนี่ย สามพันสองร้อยเจ็ดสิบหก นะแดนหญิงเนี่ย ห้าร้อยสิบเก้า มีผู้ต้องขังอยู่ระหว่างการศึกษา ห้าร้อยยี่สิบสี่ คนผู้ไม่รู้หนังสือเนี่ยเก้าสิบสี่ คนนะครับอยู่ระหว่างการศึกษารับประถมศึกษาอีกจำนวนสองร้อยสามคนอยู่ระหว่างการศึกษารับม.ต้นเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนอยู่ระหว่างศึกษารับม.ปลายเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแปด คนระดับปริญญาตรีจำนวนแปดคนนะครับผู้ต้องขังสำเร็จการศึกษานะครับนะจำนวนทั้งเม็ดเนี่ยของปีหกหกเนี่ยหกสิบสองคนครับ
ก็ถือว่าเป็นการให้ความรู้ผู้ที่ว่าต้องขังอยู่ในเรือนจำนะพี่แบบเกลี้ยงได้อ่านหนังสือได้นิยายได้อะไรหลายๆอย่างด้วย
ครับผม อ่าได้ผ่อนคลายด้วยนะครับคืนคนดีสู้สังคมนะ